สู้ตายค่ะ อ่ะอาจจะลงได้หลัง โดย เงินไม่พอเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวมาใหม่เด้อ ทุกใจเด้บ่มีเงินใช้บ่มีเงินจ่ายแล้ว กดเงินจนสิบ่มีอันสิจ่ายบ่มีอันสิกดเลยนะ เวียกงานอีหยังก็บ่มี มีแต่รายจ่ายบ่มีรายรับ ช่วงนี้หาเงินหาคำก็บ่ได้เลยช่วงนี้ย้อนพยาธิโควิด สิบเก้า ระบาดนี่แหละ เอ้าคือกดบ่ได้ล่ะ เอาบ่มีเงิน เงินหมดแล้ว ตาย บ่มีเงินให้กดแล้ว กดให้ได้ดู กดให้ได้ดู กดให้เด้ ยังเบิ่งอยู่ คือบ่กดให้แด่ กดไลค์กดแชร์หะดากดให้แด่